ก็จะเป็นตัวนี้แหละเป็นโมเดล Y ตัวเก่าเขาจะมาปล่อยนะครับเฉพาะ
Model Y เฉพาะ Model Y นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่
ก็เรียกว่าคุ้มเลยเนาะอย่างเงี้ยมันน่าใช้งาน
เดี๋ยวเราดูรอบคันกันสักหน่อย
อ่านี่เลย
โอ้ไฟหน้านี่แบบสุดๆอะ
บี วาย ดี Shark หก นะครับ
นี่
สี่สิบ
คือแบบ
สวย
แม่งดูแพงมากอะ
Recharge Twin ด้วย
สวัสดีครับพบกับเราสองคนเอกกับชานกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่งาน อี วี Expo นะครับ เขามีงานวันที่ สามสิบ มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เข้าฟรีนะครับ
ใช่แล้วครับ
เขามีกันปีละครั้งครับ แล้วก็จัดกันพร้อมๆกับงาน
ปีละครั้งนะฮะ
Mobile Expo
ใช่เลย
คนก็จะไป Mobile Expo กันเยอะหน่อย เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันครับ
นี่เราเข้ามาในงานครับบูธแรกที่เราเห็นคือ
เทสลาเลยครับ
เทสลาอย่างสวยอ่ะ
ตอนนี้เทสลายอดตกนะคุณชาญ
อืมออกรุ่นใหม่หรือเปล่าเขารอกันไงแต่เขาก็จองเยอะนะ
ใช่ อ่า ใช่ นี่เราหันไปดู บี วาย ดี กระบะกันนิดนึงไหมเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงเนี่ย เราให้ดูกันก่อนว่าสังเกตแล้วคนเข้ามานี่มาดูกระบะ
ไปเลยฮะ
บี วาย ดี กันก่อนเลยเนี่ย
อืมสวยนะครับ
ใช่
มันใหญ่มากอะ
แต่แต่แต่หลายคนก็บอกว่าสวยนะ
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะต้องลุ้นกัน ใช่ใช่
หลายคนบอกว่าสวย แล้วก็ รูปทรงอะไรอย่างเงี้ย มันน่าใช้งาน
เดี๋ยวเราดูรอบคันกันสักหน่อย
อ่า นี่เลย
โอ้ไฟหน้านี่แบบ
บีวาย
สุดๆอะ
ดี Shark หก นะครับ โอ้ไฟ
โอ้โห นี่คือยาวเหยียดเลย
ยาวยาวตลอดเลย แต่ว่าไอ้ ตรงตรงนี้ก็แสบตาเหมือนกันนะ
โลโก้ดุดันมากดูล้อกันดีกว่า
อ่าแสบตาเหมือนกัน ล้อล้อก็เหมือนรถกระบะทั่วไปนะ ล้อใหญ่น่าจะเท่าไหร่ยี่สิบ เอ๊ะสิบสิบเท่าไหร่นะสิบเจ็ดนะสิบเจ็ด
เท่าไหร่ฮะ ใหญ่มากสิบเจ็ดยังหนาถ้านุ่มนะ
ใช่ สิบเจ็ดสิบแปดอันนี้สิบแปดเห็นละอาร์
ดูหลังดูหลัง แปด
สิบ ไฟหลังก็ใช้ได้นะ ยาวตลอดแนว แล้วก็ สวยดีอ่ะสวยจริง
สวยงาม
สวยจริง
อ่าดูคร่าวๆกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกนะครับ
น่าใช้ อ่า ใช่
ดูบูธอื่นกันบี
ก็ เป็น
วาย ดี วันนี้ก็มากันครบทุกรุ่นนะ
ใช่ ครบเลย
ซีไลออน ซิก เซเว่น มาหมด
เนี่ยก็เทสลา บี วาย ดี เนต้าก็ไม่พลาดนะ
เนี่ย
งานอีวี
เนต้าไม่พลาด
เนต้าก็ต้องไม่พลาด
เนต้า เอ็กซ์ เผิงเข้ามานะครับ
ใช่
นี่
Xpeng
ดูจริงๆเนี่ยกวาดแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่เขาจะมีอยู่เนี่ย เดินเดินไปเดินกลับเดี๋ยวจะครบแล้ว
งาน เล็กมาก
ถ้าเป็น อี วี
แต่เราจะมีเวลาเจาะลึกแน่นอนเพราะว่าคนไม่เยอะนะครับ
ถ้าใครจำได้อะเขาวางวางผังเนี่ยเหมือนนี่เลยนะ <laughs> เหมือนครั้งที่แล้วเลย
อะไรครับ ครั้งที่แล้วอ๋อ
<laughs> เหมือนเหมือนปีที่แล้วอ่าวาง
ไม่ต้องคิดเยอะไงฮะไม่ต้องคิดเยอะ
วางผังเหมือนปีที่แล้วเลย
มองไปก็เห็นไฟฟ้ามอไซค์แล้ว
ใช่ แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนี่เขาวางเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เอ็กซ์ เผิงซีเกอร์นะครับ
อ่ะ Zeekr
แล้วก็มินิ
มินิมินิที่ไฟฟ้าป่ะครับ
ตรงนู้น ไฟฟ้าครับ
อ่า อีวี
งานนี้สงสัยไฟฟ้าทุกรุ่นเหรอครับ
อ่า เดี๋ยวเราแวะไปดูกันหน่อย
อ่าสวยๆทั้งนั้นนะฮะ มินิตอนนี้ไม่แพงแล้วนะ นี่ หนึ่งจุดหกเก้าเก้า นะ
ใช่ไหม
มันมันผลิตจีนไง
ราคาพอๆกับ
ก็ถูกลง
ราคาพอๆกับรถญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่น่าสนใจนะ
อ่า อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ครับดีพอครับ
ดีพอลดีพอลวันนี้ดีพอลเขาส่วนมากเน้นสีขาวนะ
ดี ดีพอก็ยังขายดีอยู่นะเนี่ยรุ่นนี้มันแบบสวย
นั่นแล้วก็นั่น ซี หนึ่งศูนย์ นั่น Leapmotor
อ๋อเดี๋ยวแวะไปดูนิดนึง
อ่า Leapmotor ที่เราเคยไปดูภายในกันเนาะ
อ๋อใช่อันนี้คันใหญ่นะครับมาแอบอยู่ตรงมุมนี้เหรอครับเนี่ย Leapmotor เนี่ย
แอบ แอบอยู่มุมในสุดเลยคนจะเห็นไหมเนี่ย ซี หนึ่งศูนย์ เนี่ย
มันเหมือนกับมันมาวางเล่นๆอะนะว่า <laughs> แต่ราคา
ไม่รู้ยอดจองในงานไอตัวคราวที่แล้วเยอะไหมเนาะ แต่เราเคยดูภายในแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะฟังก์ชันอะไรต่างๆ
ใช่ อันนี้มันไฮบริดนี่ครับมาได้ไงครับเนี่ย
อ่าอันนี้เอามาแอบแอบไว้
แทงห้าร้อย อ่าก็ถือว่ามีไฟฟ้าอยู่ในตัวนะฮะ
ใช่
อ่าอันนี้ก็หกศูนย์เจ็ด
แล้วก็ที่ไม่พลาดก็นี่เลย
ออร่ากู๊ดแคท
มอเตอร์ไซค์
วันนี้เขามีให้ test ไหมครับเนี่ย น่า test อยู่นะ
ไม่ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามีเลยนะ
งานงานนี้ไม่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 ค่อยเจอให้ test
โอ้ว้าวคันนี้สวยนะครับเนี่ยเท่สุดแต่งเป็นฮาร์เลย์
นี่ E E M
อี เอ็ม นะครับมีหลายรุ่นให้ลอง มีลองอ่ะไม่รู้นะอันนี้โซเอาไปแล้วคันนี้
อ๋อ อี เอ็ม นี่งี้ไม่พลาดสักงานนะ
อ่าอ่าด้านซ้ายก่อนอันนี้อะไรบูธไอออน
อ่า ใช่
ไอออนนะเขาก็มาสองรุ่นนะครับ Hyptec เอช ที กับตัว Ion V
ก็ยังถือว่าได้รับความนิยมอยู่นะ
อ่าอันนี้ขายดีนะเนี่ย
ใช่
ราคามันโอเคไง ข้างในถือคุ้มค่า
ถือว่า กว้างขวาง
ใช่ดูดูมาก็สวยดีเหมือนกันนะครับข้างหน้านะ
ข้างหน้าข้างหน้าดีไซน์ใกล้เคียงกับในยังเกียร์เนี่ยจะคล้ายๆกัน
เออ นี่เกียร์ลดราคานะครับเหลือหนึ่งล้านกว่าๆนะ
อี วีอี วี ไฟว์
ดีไฟเนี่ย
เกียร์นี่ก็น่าสนใจนะ
ใช่ดูสวยนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนิดนึงว่าเปิดเปิดได้ไหม อ่าดูให้อ้าวล็อกครับล็อกไม่เป็นไร
ไม่ได้ อ่าเราเราเห็นใสๆอย่างนี้นะ
ส่องส่อง ข้างในมันก็ดูคุณภาพดูแน่นดีนะครับตามมาตรฐานเกาหลี
เรียกว่า ก็เป็น standard ไปแล้วตอนเนี้ยนะในลักษณะภายในภายนอกของรถ
ใช่
อี วี ทั้งหลาย
ใช่แล้วอ่ะเรามาดูมือถือดีกว่า <laughs> ว่าไม่ใช่
<laughs> ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับเพื่อนบ้าน
ทำไมมันจบเร็วจังครับเนี่ย
เพื่อนบ้าน
อ่านี่ อี วี ไนน์
อ่า ใกล้เคียงเนาะ
เราไปดู
แต่ว่าอันนี้จะดูใหญ่ก้ว่า
โอ ดูถึกดูใหญ่มาก
อ่าอี วี อี วี ไนน์ จะดูใหญ่กว่า
มันเปิดได้ไหมครับเนี่ยล็อกเหมือนเดิม
ครับ เขา
เหมือน
มาตั้งให้เฉย
เหมือนเซลล์ยังไม่มานะครับเขาก็เลยล็อกเอาไว้ต้องกดออกมาก่อน
ๆ อ๋อ นี่
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ดันไม่ได้เลยนะ
อ่ะอันนี้ล็อก ล็อกสอง step ครับ
ถ้าถ้าเป็นคันนั้นนี่ยังดันได้นะแต่ดึงไม่ออก
ใช่ ล็อกสอง step
เดี๋ยวดูข้างในก่อนข้างในสวยมากนะครับตัวนี้ มองไม่ค่อยเห็นนะ
พวงมาลัยน่า น่าจับนะ
เออดูมัน
พวงมาลัยดูแบบว่าเนียนๆ แล้วก็ด
เออู ดูหน้าครับ
ถนัดมือ อ่านี่มีลงทะเบียนทดลองขับด้วยนะคุณชาน
เราก็ลองไปแล้วนี่ครับเดี๋ยว
อ่าไอออนใช่
Ion V ไม่เคยลองเลยนะ ทดลองขับ
เราทดลองขับกันได้นะครับวันนี้
นี่เรารับกระติกน้ำอีกแล้ว
อ๋อ
เรามีเต็มบ้านแล้วนะครับ
ของเก่ายังไม่ได้แกะออกจากกล่องเลยนะครับ
ใครมาลองก็มารับของที่ระลึกกันได้นะ
แล้วก็มี
เอาดูวอลโว่ดีกว่า
นี่วอลโว่
วอลโว่ก็เป็นอีกแบรนด์ที่น่าสนใจนะ คันนี้ชอบคันนี้ ซี สี่สิบ
เริ่มต้น หนึ่งจุดสามห้า ล้าน
คันนี้ไง
ที่เราเคยเข้าไปลอง
อ่าราคามันลดลงมาเยอะนะ
ดู ใช่ ก็ลงมาจากคราวที่แล้วอีกนะอันนี้
ดูวอลโว่หน่อย โว่แบบ
ดีไซน์สวยนะ
เท่อ่าไปดูดูตูดกันหน่อย
ดูดู
นี่
ซี สี่สิบ
คือแบบ
สวย
แม่งดูแพงมากอ่ะ
Recharge Twin ด้วย
อันนี้คือมอเตอร์คู่ป่ะ
อ่า ไฟอะไรก็
แต่ว่าที่ปกที่เปิดก็ยังดูคลาสสิกอยู่แบบนี้เปิดล็อกไหมอ่ายังล็อกอยู่
ก็ก็ก็ดูดีนะ
สรุปงานนี้คือเขาจะล็อกทุกคันเลยใช่ไหมเขา
เปิดง่าย ใช่ยัง
เขาจะไม่ได้ใช้
เจ้าเจ้าของบูธยังไม่มาเปิด
อ่า
เราก็พาดูกันให้ครบๆก่อนทุกแบรนด์
ข้างหน้าดูดีนะครับ
อ่า สวยเลย
แต่ว่าโว่มันเป็นแบบจอแนวตั้งนะบางทีอาจจะแสดงผลยากนิดนึงแต่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ
ใช่แล้วก็ นี่เซ็นเซอร์ก็รอบคัน
อ๋อนี่มัน อี ซี สี่สิบ เหรอ
อี ซี สี่สิบ แต่อันนี้อันนี้จะเป็น
อ๋อ อันนี้อะไร อี เอ็กซ์ สามสิบ
ศูนย์
อ่านี่ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ
ก็เรียก ก็เรียกว่ามากันในบรรดาของแต่ละรุ่นที่เป็น อี วี ของแต่ละยี่ห้อกันครบๆ
ใช่ครับ
นี่เป็นดอกจอแนวตั้งเนาะ
อืม มันก็ดูข้างในเป็นวัสดุรีไซเคิลแต่ก็สวยไปอีกแบบ
ใช
เบาะเป็นผ้านะครับ
่
อ่า
เอ๊ะ ตรงนู้น
เดี๋ยวขอไปโฉบตรงมินิมีอะไรหน่อย
อ่ะไปเลยครับไปดูกัน
เพราะเดี๋ยว
นี่ใกล้ใกล้หมดแล้วนะเนี่ยโอ้
นี้เราจะหมดงานนะครับ คลิปนี้อย่างไว
ไวมาก เพราะมี บี เอ็ม ด้วย
อ่า บี เอ็ม อ๋อนี่มันเป็นไม่ใช่ไฟฟ้านะครับตัวนี้ ร้านเจ็ดเก้าเป็นน้ำมันล้วน
ใช่ น่าจะเป็นในนี้ป่ะ มีเสียบไฟด้วยเป็นไฮบริดป่ะ
อ่า ตัวนี้
ใช่
ครับ
อ่านี่มินิ All Electronic Mini
มินิครับหนึ่งเก้าเก้า
อันนี้ สามจุดเก้า นี่คันนี้คือถูกสุดนะ
H-Man
หนึ่งจุดหก
Cooper เอส อี หนึ่งหกเก้าเก้า
อ่า All Electronic Mini Cooper เอส
ก็ถือว่าได้ได้แบรนด์ที่ไฮโซ
อี แต่แต่จริงๆ ถ้าดูจากข้างหน้าเข้าไปสวยนะ เบาะข้างในภายใน
ใช่
ก็ถือว่าน่าใช้เลย
มันดูแบบมินิมอลดีนะ
อ่า
ขอไปส่อง
น่า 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 น่าขับ
โอ้โหเบาะเบิร์นแต่ข้างในก็ดูโล่งๆหน่อยนะครับ
ใช่ ดูเรียบๆอ่ะเนาะ
เขาเขาล็อกไหมครับ น่าล็อกเหมือนเดิมนะฮะ
ไม่เหลือนะครับไม่นะครับ ไม่เหลือ
<laughs> ข้างในก็จะเป็นวัสดุผ้าๆนะ
ใช่
เบาะเบอร์ก็จะเบาะเป็นหนังนะครับ
ก็ ด้านหลังก็จะเรียบๆเนาะ ไฟเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
เปิด
มินิ
เท่ๆนะแต่ก็คือมันก็คือเท่แต่ว่ามันอาจจะวิ่งได้น้อยนิดนึง
นี่ เสียบชาร์จตรงนี้
อ๋อเสียบชาร์จอยู่นะครับ
อ่าเสียบชาร์จตรงนี้
โอเคถือว่า ก็น่าใช้ไปอีกรุ่นหนึ่ง
น่าใช้ราคาเรียกว่าเนาะเข้าถึงละ
ใช่
คนเข้าถึงได้ง่ายละ
อันนี้อันนี้อันนี้คือรุ่นอะไรเอ่ย
คันนี้สามล้านกว่าก็ใหญ่
อ๋อ Cooper เอสอี
ขึ้นมาอีก step หนึ่ง
โอ้สามล้านสามนี่น่าจะเป็นตัวรถนำเข้านะครับ ไม่ใช่ผลิตจีนแล้วตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวน่าจะเป็นไฮบริด
แต่ต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆนะดีไซน์ก็แนวนี้แล้วก็สวยหรูกันหมดเลยนะ
อ๋ออันนี้ไฟฟ้าล้วนนี่ All Electric
ใช่ใช่ไฟฟ้าล้วนนี่สามคันเลยนะเป็นเป็นไฟฟ้าล้วนหมดเลย
ว้าว อืม สวยครับ แต่นี่ราคากระโดดนิดนึง
ก็แค่สามล้าน นิดนิด
<laughs> อ่าสามล้านนิดๆนะ อ่า พาชมกันหมดแล้วกับมินิ
นะสุดท้ายนู่นมีเหลืออีกอย่างหนึ่งนู่น
อะไรครับ Xpeng เหรอ
อ่าเน็กอะไรนะเน็กเน็กเจม
Next Gen อยู่ไหนครับ
เน็กเต็มเน็กเต็ม
อ๋อ เป็นรถไทยใช่ไหม
ใช
รถก่ระบะ มินิ
ใช่
ทรัคอะไรอย่างงี้
เป็นรถไทยที่ เหมือนเป็น รถใช้งานอ่ะนะ
ครับ นี่อันนี้ก็ยังเท่เปิดเท่ๆอยู่เหมือนเดิม
อันนี้เราลองขับมาแล้วนะแบบก็โอเคอยู่นะ
อ่า ใช่
วันนี้เขาบอกว่าวันสุดท้ายยอดขายต้องปัง
<laughs> ปังครับทะลุหมื่นคันครับวันนี้
นี่ก็เป็นรถส่งของอะส่งน้ำแข็ง
อ๋อ มีทั้งกอล์ฟมีทั้งอะไรด้วยนะ
อ่ารถไอเนี่ยตู้ทึบอ่ะ
ไม่รู้มีคนใช้เยอะหรือยังเนาะ
ก็
ราคาดูราคาก่อน
อ่า
ห้าแสนเก้า
ห้าแสนเก้า หมื่นเก้าพันเนาะ
อ่าระยะยาวน่าจะคุ้มแหละ
ดาวได้นะซื้อใช้งานก็ไม่แพงนะ
อ่า
ก็
อ่า น่าใช้น่าใช้
คันเล็กกระทัดรัดนะเข้าซอยอะไรได้นี่ก็เหมาะกับการใช้ส่งของอันนี้ก็เป็น
ใช่
อ่า ก็ใช้งานที่แบบบรรทุกแล้วกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกอีกทีว่าระยะทางวิ่งเท่าไหร่
ใช่ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาบอกว่าสอบถามได้
ไฟมันเท่ดีนะ
เออสวยเหมือนไอ้นี่นะ
เออ เหมือนไฟแต่งเลยแต่มาจากโรงงานนะเนี่ย
อีกดวงหนึ่งไม่ติดหรือว่ามันดีไซน์วะ
น่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือเปล่าเออไม่ใช่
อ่าสุดท้าย นี่ครับอวตารอวตาร
เฮ้ยอันนี้คนน้อยด้วย
อันนี้อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเจาะกันละนี่สวยสีสวยนะ
ใช่ สีด้านๆนี้โคตรโหด
ล้อใหญ่เลยอ่ะ
ราคาก็ยังคงเดิมนะครับ ไม่ลดไม่อะไรนะ
แต่ทำไมมันเลอะไอ้นิ้วมือเยอะนะจริงๆแบบด้านเออเนาะธรรมดาไม่น่า
สวยมาก รอยนิ้วมือ มือมัน
ใช่
ก็แบบแบบด้านพิเศษไงเก็บรอยนิ้วมือนะครับ
<laughs> อ่ะดูด้านหน้ากันนิดนึง
โอ้โห ขอบ
ใหญ่โตใหญ่โตนะ
รอยี่สิบสอง สวยสุดๆดูราคานิดนึงนะ
เออ เรียบดูดูเรียบนะดูเรียบแต่ก็
เรียบเรียบ
อ่าเท่าไหร่ครับ
สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ก็ เรียกว่าสองล้านสามอ่ะอ่ะง่ายๆเนาะ
อ่า มีทอนพันหนึ่ง
ประมาณนั้น
ถือว่าสวยงาม
สวยสวยแล้วก็อันนี้เขาก็ติดฟิล์มมาแล้วก็เห็นว่า
อ่า
ถ้าเราไปใช้งานจริงก็จะประมาณนี้เลย
อ่าดูนิดนึงเทสลาศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละ เป็นโมเดล Y ตัวเก่า
Model Y
เขาจะมาปล่อยนะครับเฉพาะ
เฉพาะ Model Y นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่
ก็เรียกว่าคุ้มเลยเนาะ
สินค้าในคลังนะ
ใครใครใครที่จะผ่อน Tesla Model Y นี่ก็คือเรียกว่าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยกันเลย
ใช่ อืมถือว่าน่าสนใจ ยังใช้ดีอยู่แหละ
มาก
ยังใช้ดีอยู่
ก็มาตรฐานเทสลาเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ
อ่าซอฟต์วงซอฟต์แวร์ดีมาก
ไม่ต้องกังวลอ่าเนี่ย
อ่ะ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละรุ่นกันอีกทีนึงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ
ได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ